สวัสดีค่ะทุกท่าน บอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งได้รับการสนับสนุนการจัดรายการจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งได้ประสานให้ข้อมูลให้นักจัดรายการในท้องถิ่น ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือ สออบจนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นตอนที่สี่แล้ว จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบสิทธิเลือกตั้ง แจ้งเบาะแสทุจริตผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครพรรคการเมือง ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store และ Google Play นะคะ App Store ก็จะอยู่ในมือถือระบบ iOS นะคะ ส่วน Google Play ก็จะอยู่ในมือถือระบบ Android เพื่อให้เลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเป็นไปแบบทันสมัยและมีคุณภาพ เราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆ จะมีเครื่องมืออำนวยความสะดวก เช่นตาสับปะรด Civic นะคะ แล้วก็ Smart Vote นะคะ ซึ่งตาสับปะรดนั้นใช้สำหรับแจ้งเบาะแสการทุจริตเลือกตั้ง ส่วน Civic นั้นจะเป็นสื่อการเรียนรู้ประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง Smart Vote ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับข้อกฎหมายระเบียบเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ซึ่งถ้าท่านที่สนใจด้านการเมืองก็สามารถศึกษาออนไลน์ได้จากผ่านระบบสมาร์ทโฟนนะคะ ในช่วงนี้เราก็จะทบทวนรายชื่อผู้สมัครแต่ละเขตแต่ละอำเภอของจังหวัดเรานะคะ เพื่อให้เป็นการเตรียมพร้อมแล้วเมื่อถึงวันจริง เราจะได้จำเบอร์จำเบอร์ผู้สมัครได้จำชื่อผู้สมัครได้ และเราก็ไปใช้สิทธิ์อย่างสร้างสรรค์โปร่งใสสุจริตใจเพื่อสังคมไทยพัฒนาต่อไป คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองได้สรุปรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ดังนี้ค่ะ อำเภอเมืองอ่างทอง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีจักริดทรงไตร อำเภอเมืองอ่างทอง เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นายสุภวัฒน์ ปิ่นวิเศษ อำเภอเมืองอ่างทอง เขตเลือกตั้งที่สาม หมายเลขหนึ่ง นางประพิมพ์นิรันดร อำเภอเมืองอ่างทอง เขตเลือกตั้งที่สี่ หมายเลขหนึ่ง นายบัญชา พัฒสอนสิริ อำเภอเมืองอ่างทอง เขตเลือกตั้งที่ห้า หมายเลขหนึ่ง นายพงศธร สุเมฆกุล และอำเภอเมืองอ่างทอง เขตเลือกตั้งที่ห้า หมายเลขสอง นายคเนศ อัฐสิริ อำเภอวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง นายพุทธิพร ฉัตรบริรักษ์ อำเภอวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นายวิเชียรอ่อนนิ่ม อำเภอวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่สาม หมายเลขหนึ่ง นายสังคมลาภเวช อำเภอวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่สี่ หมายเลขหนึ่ง นางสาววรชาดาอ่ำประสิทธิ์ อำเภอเมืองวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่สี่ หมายเลขสอง นายสุเมธกวางทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่ห้า หมายเลขหนึ่ง นายชัยรัตน์เป่าอิน และอำเภอเมืองวิเศษชัยชาญ เขตเลือกตั้งที่หก หมายเลขหนึ่ง นายมนเทียน วิริยางกูล อำเภอโพธิ์ทอง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง นางรัตนีปกป้อง อำเภอโพธิ์ทอง เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นางสุนิสา เดชคง อำเภอโพธิ์ทอง เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขสอง นายอนุวัฒน์มากประมูล อำเภอโพธิ์ทอง เขตเลือกตั้งที่สาม หมายเลขหนึ่ง นายอำนาจเสมาทอง อำเภอโพธิ์ทอง เขตเลือกตั้งที่สี่ หมายเลขหนึ่ง นางสาวปนัดดาผู้วิจิตร และอำเภอโพธิ์ทอง เขตเลือกตั้งที่สี่ หมายเลขสอง นางประนอมแว่นสุวรรณ อำเภอแสวงหา เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง นายกฤติพงษ์แซ่โค อำเภอแสวงหา เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นายสุทัศน์ประดิษฐ์ทรัพย์ อำเภอแสวงหา เขตเลือกตั้งที่สาม หมายเลขหนึ่ง นายเทพิทักษ์ศรีวิไล อำเภอป่าโมก เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง นายสรัญญวัฒน์เผ่าพยัคฆ์ อำเภอป่าโมก เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขสอง นางจินตนาผ่องพุทธ อำเภอป่าโมก เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นางสาวชุติการ หงอุปถัมภ์ชัย อำเภอไชโย เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง นางสมพิษนวมจิต อำเภอไชโย เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นายเพิ่มวิทย์ หวังสและ และอำเภอไชโย เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขสอง นางสาวสุภารมโพแก้ว อำเภอสามโก้ เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง นายสุพจน์ นาคประดิษฐ์ อำเภอสามโก้ เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง นายสิทธิชัยเดโช และอำเภอสามโก้ เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขสอง นายสมเกียรติไหลอุดมพาณิชย์
เมืองประชาธิปไตย อินไทยแล น
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง
มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวาเชิญชวนพี่น้องอ่างทองเลือกตั้งใช้สิทธิ์อีกครั้งพี่น้องเชิญมาอ่างทองคือเมืองรุ่งเรืองวิไลก้าวสู่ยุคใหม่เพื่อพัฒนา
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทอง ร่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง
สร้างประชาธิปไตยธิปไตยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ
เชิญเชิญมาเถิดพี่น้องชาวอ่างทองไปลงคะแนนครั้งใหม่
ก่อนเข้าคูหา อย่าลืมรับบัตรเลือกตั้งสีเขียว ทำเครื่องหมายกากบาทได้หมายเลขเดียว
อบจ
ร่วมเป็นหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตยในจังหวัดอ่างทอง
เลือกผู้แทนทำหน้าที่ในสภา
สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง